ทันโลกไอทีก็ติดเทคโนโลยีใหม่กับรายการ MCOT dot net.
ครับกลับสู่ mcot dot net ครับอันนี้คุณนารีมาน
ค่ะขายเพื่อนอ่าคุณนารีมามาแล้ว
รออยู่แล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณศรีสุดาคุณพีรพลแล้วก็คุณผู้ฟัง
สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อสักครู่
ดิฉันจะถามว่าอ่ะ
ถามว่าอะไรครับ
จะถามว่าคุณพีรพลกับคุณศรีสุดาคิดว่าถ้าเรามีเงินเนี่ยเราจะซื้อเพื่อนได้ไหม
เพื่อนคืออะไร
เพื่อนคืออะไรอ่ะ
อืม
อ่า
อ๋อต้องนิยามคำว่าเพื่อนก่อน
อ่า
นิยามอ่านิยามคำว่าเพื่อนก่อน
แล้วต้องนิยามคำว่าเงินด้วยแล้วนิยามคำว่าซื้อด้วย
เออ
จบรายการ ไม่ไม่เพื่อนมันมีหลายหลายแบบไง
อ่ะ ใช่ เพื่อนกิน
เพื่อนหมายถึงว่าอยู่ป้ายรถเมล์มีคนอยู่เป็นเพื่อนไหมอันนั้นก็เพื่อนเหมือนกัน
อ่า อันนี้เพื่อนแบบ
อ่า
แต่ไม่รู้จักกัน
ธรรมดา
อันนี้คือเราเราพูดถึงเพื่อนบนโลกออนไลน์
โอ้เพื่อนบนโลกออนไลน์ก็มีเยอะค่ะ
โซเชียลอ่า
ครับ
มีเอาไว้เพลินๆ
อ่า
มีเอาไว้จริงจัง
อืม
ทีนี้จะขายอะไรนะ
จริงจัง
จะขายเพื่อน
เมื่อกี้คำถามคืออะไรนะ
ขายเพื่อนซื้อเพื่อนบนโลก
อ๋อถามว่าถ้ามีเงินอะไรนะ
อ่าถ้ามีเงินเนี่ยจะซื้อเพื่อนได้ไหม
ในโลกในซื้อเพื่อนจริงๆใช่ไหม
ซื้อเพื่อนซื้อเพื่อนบนโลกออนไลน์ของเราเนี่ยค่ะเนื่องจากพวกเราเนี่ยชีวิตอาการติดอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่อนข้างหนักนะคะใช้ชีวิตอยู่กับอินเทอร์เน็ตค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราพูดถึง
ครับ
ซื้อได้ค่ะ
เพื่อน เพื่อนบนโลกออนไลน์
เพราะว่าเคยพูดไปหลายครั้งแล้วว่าโลกออนไลน์เนี่ยเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขามีตัวตนจริงหรือเปล่า
ใช่
คือดิฉันอาจจะมีห้าคนในออนไลน์อ่ะ
อืม
จะซื้อไปสักคนหนึ่งก็เอาไปเถอะ
ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวพันเดี๋ยวทำคนใหม่ขึ้นมาได้
อ่าเนี่ยค่ะก็เอ่อเนี่ยกำลังเป็นสิ่งที่คนกำลังถกเถียงกันอยู่นะคะว่า
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเอ่อเพื่อนของเราเนี่ยบนบนโลกออนไลน์เนี่ย
อืม
เอ่อโดยเฉพาะบนโซเชียลมีเดียนะคะทั้งหลายเนี่ยเรามีเอาไว้ทำอะไรกันนะคะแล้วก็
ค่ะ อืม
การที่เรามีเพื่อนตรงนี้เนี่ยจะทำให้การที่เราทำแคมเปญเกี่ยวกับ Marketing นะคะเกี่ยวกับการตลาดเกี่ยวกับการ
ค่ะ
build แบรนด์สร้างแบรนด์ทั้งหลายเนี่ยนะคะจะจะช่วยเราไหมนะคะในคอนเซปต์ตรงนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ก็มีบริษัทอยู่บริษัทหนึ่งเนี่ยเพิ่งตั้งขึ้นมาเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะเป็นของคนออสเตรเลียบริษัทนี้ชื่อว่า
ค่ะ ชี้มาทางนี้ทำไมดิฉันเป็นคนไทย
ชื่อ ชื่อว่า New Social เออคือเกี่ยวข้องเกี่ยวข้อง
แต่เกี่ยวข้องกับออสเตรเลีย
เออ
มีมีส่วนเกี่ยวข้องกันอย่างมาก
นิดนิดนึงนิดนึงมีเรื่องจะเล่าไหนๆก็พาดพิงออสเตรเลียละดิฉันเขียนขึ้นไปใน
เออ ค่ะ
twitter บอกว่า
ค่ะ
ดีจัง follow คนหลายๆคนเหมือนได้อ่านหนังสือหลายๆเล่ม
อืม เออ
อ่า follow คุณนารีมานก็จะได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับ e-business
เออ
follow คุณพีรพลก็จะได้ติดตามข่าว follow คุณสุกรีก็จะได้รู้ว่านักวิชาการเพี้ยนๆเนี่ยทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะค่ะ
follow คุณวูดดี้ก็จะได้รู้ว่าศิลปินเวลานอกจากหลังกล้องแล้วเขาทำอะไรหรือว่าพิธีกรหลังกล้องทำอะไรทีนี้คุณผู้ฟังเอ่อไม่ใช่ใครก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้เป็นคุณผู้ฟังหรือเปล่าแต่เป็น follower ของ
อืม ค่ะ ค่ะ
Twitter บอกว่า
ค่ะ
เห็นด้วยครับแล้วดิฉันแล้วเขาก็บอกชอบอ่านหนังสือที่ชื่อว่าศรีสุดา
อ่า
อ่าดิฉันก็บอกอ๋อเหรออ่านแล้วได้อะไรเขาบอกว่าไงคะ
เออ ได้
เหมือนได้ไปเที่ยวออสเตรเลีย
อ่าแปลว่า
คือตอนที่อยู่ออสเตรเลียเนี่ยทวีตขึ้นไปเยอะ
อ๋อเพราะว่าว่างไงไม่ต้องทำงานเออ
เออเหมือนได้ไปเที่ยวออสเตรเลียดิฉันก็เลยว่าเออดีเนอะเดี๋ยวจะได้ไปขอสปอนเซอร์การท่องเที่ยวออสเตรเลียซะเลย
ออสเตรเลียอ่า
เอออย่างเงี้ยแหละนะคะ
อ่าเห็นไหมดิฉันถึงบอกว่ามีส่วนเกี่ยวพันกัน
ค่ะ
นะคะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อ่า
อืม
ก็เนี่ยค่ะบริษัทนี้นะคะเพิ่งก่อตั้งขึ้นมาเมื่อสักปลายปีที่แล้วนะคะเดือนธันวาคมปี สองพันแปด
ค่ะ
บริษัทนี้เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างคุณกับเพื่อนๆนะคะบนโลกออนไลน์
ครับ
บนบนโซเชียลมีเดียทั้งหลายนะคะก็คือ เขาเนี่ยจะเป็นคนไปซื้อเพื่อนมาให้คุณ
อืม
อืมนะคะก็คืออย่างสมมุติว่าคุณบอกว่าคุณเอ่อ อยากจะ มีเพื่อนนะคะบน Twitter จำนวนเท่านั้นเท่านี้นะคะเอ่อแล้วก็คุณอยากจะมีเพื่อนบน Facebook ของคุณนะคะ
ครับ
ค่ะ
จำนวนเท่านั้นเท่านี้
อืม
ได้เลยเดี๋ยวบริษัทนี้จัดให้นะคะ
อืม
ทีนี้เนี่ยถามว่าราคาราคานะราคาอยู่ที่เท่าไหร่เขาประเมินกันออกมานะคะอันนี้นักวิชาการนะ ประเมินกันออกมาว่าเอ่อ Twitter เนี่ย หนึ่ง follower เนี่ยนะคะจะสามารถทำรายได้ให้คุณอยู่ที่ประมาณสิบเซนต์ต่อหนึ่งเดือนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเพียรพลมี follower อยู่พันคน
ครับ
นะคะก็เนี่ยแหละจะมีมูลค่าเป็นเงินหนึ่งร้อยเหรียญต่อเดือน
สิบเซน
นะ
อืม
อ่าสิบเซนนะคะ ทีนี้อ่าแล้วบอก Facebook ล่ะราคาเพื่อนบน Facebook นะคะเขาประเมินกันออกมาว่าเพื่อนบน Facebook เนี่ยจะทำรายได้ให้คุณเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งดอลลาร์นะคะต่อเดือน
ครับ
หนึ่งคนหนึ่งดอลลาร์ต่อเดือน
อ่า ต่อ ต่อหนึ่งคนนะคะหนึ่งหนึ่งคนเพื่อนหนึ่งคนเนี่ยจะสามารถทำรายได้ให้คุณหนึ่งดอลลาร์ต่อหนึ่งเดือนนะคะก็คือ
อืม
เนี่ยแหละเขามีการซื้อขายเพื่อนกันทีนี้เนี่ยถามว่าราคาล่ะแพงไหมนะแพงไหม
อืม
Twitter เนี่ยหนึ่ง หนึ่งพัน follower นะคะอยู่ที่แปดสิบเจ็ดเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็คิดออกมาเป็นเงินเท่าไหร่อ่ะก็ประมาณ สองพัน สองพัน สามพัน บาทเองนะคะ
ค่ะ
เอ่อเพื่อน หนึ่งพัน คนแล้วก็การันตีด้วยว่า ภาย Delivery ให้เลยนะคะภายในเจ็ดวันที่สั่งซื้อ
อืมเดี๋ยวนะขอทวนนิดนึงเพื่อนหนึ่งคนใน
อืม
Facebook ทำรายได้เท่าไหร่นะคะ
หนึ่งดอลลาร์ต่อหนึ่งเดือนนะคะหนึ่งหนึ่งคนหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งดอลลาร์นะคะใน Twitter เนี่ยหนึ่งคนหนึ่งเดือนสิบเซนต์
อืม
ค่ะ นะทีนี้ใน Facebook จะแพงกว่านิดนึงเมื่อกี้ใน Twitter หนึ่ง หนึ่งเพื่อน หนึ่งพัน คนเนี่ยมีมูลค่าแปดสิบเจ็ด เหรียญสหรัฐนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ใน Facebook เนี่ยเพื่อน หนึ่งพัน คนเนี่ยถ้าคุณอยากจะได้เนี่ยคุณก็จ่ายสตางค์ซื้อไปมีมีราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญ
อืมค่ะ
นะคะ ก็สามารถซื้อหากันได้
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยประเด็นอยู่ที่ว่านักการตลาดก็จะมาคิดว่า เอ๊ะเนี่ยการที่เราใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย เพราะว่าเราชอบความมีตัวตนอยู่จริงของ user ใช่ไหมคะ
อืม
คืออย่างอย่างคนเขียนบล็อกเนี้ยก็ต้องเป็นตัวตนของคนคนนั้นจริงๆนะคะอย่างในเฟซบุ๊กเนี่ย
อืม
ก็คุณศรีสุดาเนี่ยอาจจะมีชื่อศรีสุดาซ้ำกันหลายคน แต่ว่าศรีสุดาวินิจสุวรรณทำงานอยู่
ค่ะ
MCOT นะคะ หน้าตาแบบนี้ส่วนสูงเท่านี้มีอยู่คนเดียวค่ะ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมคะ อันนี้คือความมีตัวตนของเรานะคะ ซึ่ง การที่คนชอบโซเชียลมีเดียนักการตลาดชอบโซเชียลมีเดียเนี่ย เพราะว่าเขาได้สัมผัสตัวตนจริงๆ ได้สัมผัสโปรไฟล์จริงๆของ user คนนั้นนะคะเพราะ
อืม
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการการที่เราจะทำ คอนเซปต์ของการตลาดในการที่เราจะทำ targeted campaign เนี่ยสามารถทำได้ถ้าเกิดเรารู้โปรไฟล์ของ user คนนั้นนะคะรู้ว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร
อืม
ทำได้หมดในเรื่องของการตลาด ทีนี้เนี่ยคอนเซปต์ในการซื้อขายเพื่อนเนี่ยพอมีคอนเซปต์นี้เข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยก็กลายเป็นว่าอ้าว เราในฐานะนักการตลาดเนี่ยก็จะเริ่มจะต้อง มาตั้งคำถามให้ตัวเองแล้วว่า แล้วตกลงถ้าเกิดมีการซื้อขายเพื่อนกันเยอะๆเนี่ยนะคะอย่างสมมติว่า ดิฉันเนี่ยเป็นเพื่อนกับคุณศรีสุดานะคะแล้วก็เผอิญโปรไฟล์ของดิฉันเนี่ยถูกขายไปนะคะแล้วเขาก็คนที่ซื้อไปเนี่ยก็มองอาจอาจจะมองว่าโอเคดิฉันชอบเอ่ออย่างสมมติว่าดิฉันชอบทานอาหารแบบนี้นะคะชอบการใช้ชีวิตมีไลฟ์สไตล์แบบนี้นะคะเอ่อ
ค่ะ อืม อืม อืม
ยังอย่างเงี้ยจะยังใช่ยังจะตรงกับโจทย์ของเขาอยู่หรือเปล่านะโจทย์ของนักการตลาดก็คือเราควรจะขายอะไรให้กับคนคนนี้
อืม ค่ะ
พูดอะไรแล้วคนคนนี้จะคลิกมาซื้อสินค้าซื้อบริการของเรานะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยพอมีคอนเซปต์ในเรื่องของการซื้อขายปุ๊บเนี่ย ความมีตัวตนอยู่จริงเนี่ยมันเริ่มจะไม่ใช่ละ
อืม
นะเริ่มจะไม่ใช่ละแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่เขาวิพากษ์วิจารณ์กันก็คือในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ การที่การที่เราจะให้คนมามา ซื้อเพื่อนให้เราเนี่ยนะคะ เราจะต้องให้ user ไอ ดี กับ password
ค่ะ
ในบน Facebook เนี่ยของเราให้เขาไปเพื่อที่ วิธีการพวกนี้เขาทำด้วย manual process นะคะก็คือเป็นการ add คือไม่ได้ใช้ engine อะไรมา add
อืม
ใช้มือนี่แหละเราก็สามารถทำเองได้เพียงแต่เราไม่มีเวลาทำนะคะ
ค่ะ
เเขาก็จะเอา user ไอ ดี password ของเราเนี่ย ไปนะคะแล้วก็เริ่มหาเพื่อนให้เรานะคะเริ่มเริ่มไปไปเอ่อ
อืม อืม
ไป ใน Twitter ก็จะเริ่มไป follow คนอื่นก่อนนะคะพอพอเราไปไป
ค่ะ
follow คนอื่นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะ follow ตามกลับมา มันก็จะมีขั้นตอนมีกระบวนการมีแท็กติกต่างๆ ที่จะทำให้จำนวนเพื่อนของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่มีเวลาทำเราก็จ้างเขาทำนะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราก็มีคนจ้างจ้างคนอื่นทำเยอะนะใช่ไหมเพียงแต่ว่า
ฮะ
คนยังไม่ค่อยยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ ว่าทำได้จริงๆแล้วทำได้นะคะซื้อ
ครับ
ค่ะ
ขายกันด้วยราคาที่ไม่แพง อีกประเด็นหนึ่งก็